กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผมและกราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูนะครับผมก็ <laughs> ลิ้นพันก็พบกับผม YuGiTo กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ยังอยู่เว็บ เอฟ จี Shop นั่นเองนะครับผมพอเราวันนี้ก็ยังมาทำคอนเทนต์แจกโค้ดให้กับทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็เข้าสู่ระบบที่เรียบร้อยนะครับก็ลืมไปแล้วนะครับลืมกดอัดตอนเข้าสู่ระบบก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นทางธรรมเนียมของทางช่องเราเหมือนเดิมนะครับผมก็พูดเร็วไปนิดนึงก็ขอประทานโทษนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่กับกิจกรรมเอ่อโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านอยู่นะครับผมก็ยังมีเวลาถึงวันที่สี่นะครับผมก็ใครที่รอไม่ไหวก็มาจัดกันเลยนะครับผม ก็มีเอ่อคนแนะนำมาว่าแบบเออให้อยากทำคลิปแจกโค้ดวันละสองคลิปแบบนี้นะครับผมใครที่สนใจแบบวันละสองโค้ดนี่ก็เอ่อคอมเมนต์กันเยอะนะครับผมก็บอกได้นะครับผมก็อาจจะลองทำดูนะครับผมอาจจะแบบไปหาโค้ดให้มันแบบเยอะกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าแบบโค้ดนี่ทางนี้ทางร้านนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าแบบมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราจะแบบเอามาทันหรือเปล่านะครับผมก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมมีอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งโค้ดที่แบบรักแบบมันได้มูลค่าแบบเครดิตสูงๆก็ก็จะแบบมีโอกาสได้ต่ำมากนะครับผมแต่แล้วก็ถ้าแบบเออเรียกว่าไงดีผมว่าก็จะลองแบบอืมแบบอยู่แบบโต้รุ่งพอมีกิจกรรมปุ๊บผมก็จะรีบทำกิจกรรมของทางเพจแล้วก็จะมาแจกให้ทุกท่านนะครับผมเหมือนว่าจะแบบสิบเครดิตหรือก็อาจจะเป็นห้าสิบหรืออาจจะร้อยหนึ่งก็เลยก็ได้นะครับผมก็อันนี้เป็นความแบบตั้งหน้าตั้งตาและความเรียกว่าไงดีความเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ถ้าแบบใครที่สนใจอยากให้ผมลองทำแบบนั้นก็คอมเมนต์บอกว่าจัดเลยครับพี่เลยแบบนี้เลยก็ได้นะครับจัดเลยครับอะไรแบบนี้ก็ได้ครับก็เดี๋ยวผมจะลองคิดดูอีกทีนะครับผมก็เราไปเช็คเครดิตกันก่อนนะครับจากเมื่อวานตอนนี้ก็มีหกสิบหกบาทนะครับตอนนี้ก็เป็นมูลค่าเยอะกันพอสมควรนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดให้อีกก่อนแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาสุ่มดีกว่านะโอเคเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเอ้ต้องมาทำธุระต่ออีกนะครับผมก็ท่านใดที่ต้องการเติมเครดิตเพิ่มนะครับก็เข้าที่แอป TrueMe Wallet นะครับผมกดที่ซองอั่งเปานะครับผมพอกดไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับพอใส่จำนวนเงินปุ๊บคัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกแล้วก็มาวางตรงที่กรอกลิงก์ซองอั่งเปานะครับผมกรอกไปเลยครับตรงนี้แล้วกดยืนยันการเติมเงินไปเลยนะครับผมเนิ่อซะแล้วจังหวะนี้ก็หลังจากนั้นนะครับก็เนิ่อยาวทีนี้ก็ไม่เป็นไรก็หลังจากนั้นก็การยืนยันแล้วเครดิตก็จะเข้าบัญชีของท่านเลยนะครับผมก็โค้ดของเราวันนี้นะครับ <coughs> ก็คือนะครับ เอส จี จุด ยู ไอ N O เจ็ดสอง นะครับ อีกครั้งนะครับผม F G จุด U I N O เจ็ดสิบสอง นะครับผม กดค้างเลยครับผม เอ้ยกดไปเลยนะครับผม อ่ากดไปแล้วนะครับผม เราไปดูกันหน่อยว่าเข้าหรือยังนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยเป็น เจ็ดสิบสาม นะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe อยู่นะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม ลิ้นก็พันกันแล้วก็เน่อไปแล้วนะครับผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย